สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ นี่คือ 360 องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซ็ก ธนินวัฒน์ พัฒนวีรคุณ กับมิติใหม่ channel 5 Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อม ในข่าวภาคค่ำททบ 5 รายงานของผมทุกวันเสมือนเป็นเรียลลิตี้โชว์เรื่องจริงความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศสุดขั้วที่กำลังกระทำและคุกคามชีวิตชาวโลกในทุกๆวันอย่างไร อุตุนิยมวิทยาโลกประกาศอย่างเป็นทางการล่าสุดกุมภาพันธ์ 2567 ร้อนสุดเป็นประวัติการณ์แล้ว เปิดข้อมูล 3 ประเทศโดนความแห้งแล้งเล่นงานหนักโดยไม่ได้นัดหมายแคนาดาอเมริกาและซิมบับเวแล้วเราคนไทยจะรอดจากสถานการณ์นี้ด้วยหรือเปล่า ส่วนการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้พบกับอาจารย์ธร ธำรงนาวาสวัสดิ์จะมาแฉทะเลไทยเดือดให้โลกต้องจำ ในการเริ่มต้นการจับตาสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานโลกอังคารที่ 19 มีนาคม 2567 ผมขอพาคุณผู้ชมไปดูตัวเลขสรุปความร้อนของโลกที่มีออกมาล่าสุดอย่างเป็นทางการก่อนนะครับจากองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกหรือ WMO ที่รายงานว่าอุณหภูมิเฉลี่ยโลกในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ที่มีการตรวจวัดกันทั่วโลกในขณะนี้ได้พุ่งทะยานสูงสุดเป็นประวัติการณ์อีกเดือนแล้ว องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกอ้างรายงานหน่วยงานบริการด้านสภาพอากาศของสหภาพยุโรปและองค์การโนอาสหรัฐอเมริกาที่ยืนยันแนวโน้มอุณหภูมิที่ไม่ธรรมดาของโลกจากข้อมูลยืนยันความผิดปกติของกราฟนี้ออกมาเลยนะครับนี่คือกราฟแสดงอุณหภูมิเฉลี่ยรายเดือนที่ผิดปกติของโลกซึ่งเป็นการวัดเปรียบเทียบกับช่วงปี 1890 ถึง 1900 นะครับหรือเมื่อ 174 ปีที่แล้วซึ่งเป็นช่วงที่ใช้ในการอ้างอิงหาความเปลี่ยนแปลงของโลกตั้งแต่ยุคก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรมจนถึงปัจจุบันครับแกนแนวตั้งนะครับเป็นการบอกถึงความเปลี่ยนแปลงที่มากกว่าปกติเป็นจำนวนองศาเซลเซียสนะครับแกนแนวนอนเป็นการบอกข้อมูลเป็นรายเดือนนะครับและก็จากกราฟก็พบว่าอุณหภูมิเฉลี่ยของเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ก็คือเส้นสีขาวๆทางด้านซ้ายมือของกราฟนะครับซึ่งจะเห็นว่าสูงสุดกว่าเส้นอุณหภูมิที่ผิดปกติของเดือนกุมภาพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาเลยครับแถมยังเกือบจะสูงกว่าอุณหภูมิที่ผิดปกติของเดือนใดๆอีกด้วยนะครับแปลความออกมาเป็นตัวเลขก็คืออุณหภูมิเฉลี่ยตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์ 2567 สูงกว่าปกติ 1.77 องศาเซลเซียสซึ่งสูงกว่าตัวเลขอุณหภูมิที่ทั่วโลกพยายามจำกัดไม่ให้เกินอุณหภูมิเฉลี่ยโลกในระยะยาวที่ 1.5 องศาตามข้อตกลงปารีสแล้วนะครับ นอกจากนี้ครับอุณหภูมิผิวน้ำทะเลเฉลี่ยทั่วโลกเดือนกุมภาพันธ์ก็พุ่งไปอยู่ที่ 21.06 องศาเซลเซียส สูงที่สุดสำหรับเดือนใดๆ ในชุดข้อมูลของ ERA 5 นะครับและก็สูงกว่าสถิติก่อนหน้าที่เกิดขึ้น 20.98 องศาเซลเซียส ในเดือนสิงหาคมปีที่แล้วด้วย WMO บอกว่านี่แสดงว่าแม้ตอนนี้ปรากฏการณ์เอลนิโญจะอ่อนกำลังลงแล้ว แต่อุณหภูมิอากาศและอุณหภูมิผิวน้ำทะเลก็ยังคงอยู่ในระดับสูงผิดปกติอย่างต่อเนื่องสำหรับบริเวณที่มีอุณหภูมิในเดือนกุมภาพันธ์ที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยได้แก่ ทวีปอาร์กติก อเมริกา แอฟริกา ยุโรป และออสเตรเลีย ในขณะที่กรีนแลนด์ เอเชียตะวันออก และบางส่วนของแอนตาร์กติกา ส่วนใหญ่เย็นกว่าค่าเฉลี่ยครับสำหรับประเทศในทวีปอเมริกาเหนือ อเมริกาใต้และยุโรป มีเดือนกุมภาพันธ์ที่ทำสถิติอบอุ่นหรือร้อนที่สุดเป็นประวัติการณ์ขณะที่แอฟริกาทำสถิติเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ร้อนผิดปกติเป็นอันดับที่ 2 จากที่เคยบันทึกมาถือเป็นข้อมูลที่มีความน่ากังวลอย่างมากนะครับต่อสถานการณ์ที่โลกมีความร้อนขึ้นไม่หยุดเพราะว่าเท่ากับว่าเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ก็เป็นเดือนที่ 9 แล้วครับที่โลกร้อนผิดปกติแบบสุดขั้วต่อเนื่องติดต่อกันนับตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2566 ครับการที่โลกร้อนขึ้นไม่หยุดก็น่าเป็นห่วงที่เราจะเจอกับสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นพายุที่จะมีความรุนแรงขึ้นคลื่นความร้อนและไฟป่าที่ยาวนานและมีอันตรายภัยแล้งภัยความหนาวเย็นโรคระบาดและการขาดแคลนแหล่งอาหารและความอุดมสมบูรณ์ของโลกครับ และข้อมูลจากประเทศต่างๆที่ผมจะรายงานให้ผู้ชมทราบต่อไปนี้คือประเทศที่กำลังได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานแบบที่ผมบอกว่าเหมือนเรียลลิตี้โชว์เลยนะครับนั่นก็คือมีรายงานการเกิดความแห้งแล้งรุนแรงถึง 3 ประเทศโดยไม่ได้นัดหมายที่แคนาดาสหรัฐอเมริกาและซิมบับเวแบบนี้ไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่ในประเทศรวยหรือยากจนผลกระทบจากความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศสุดขั้วก็ไม่ละเว้นคุณครับ สำหรับที่แคนาดาครับสภาพอากาศภัยแล้งที่มีขั้นรุนแรงได้ทำให้เกิดทางตะวันตกของจังหวัดอัลเบอร์ตานั้นมีความแห้งแล้งยืดเยื้อมายาวนานติดต่อกันถึง 4 ปีเลยนะครับสถานการณ์น้ำไม่เพียงพอถึงขนาดต้องตั้งโต๊ะเปิดการเจรจาแบ่งสรรปันส่วนน้ำระหว่างอุตสาหกรรม 2 ภาคการผลิตก็คือเกษตรกรรมและแท่นขุดเจาะน้ำมันผู้ที่ได้รับอนุญาตที่ให้ใช้น้ำได้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2437 ครับซึ่งเป็นการเปิดเจรจาแบ่งน้ำกันใช้เป็นครั้งแรกในรอบ 2 ทศวรรษนะครับเนื่องจากว่าอัลเบอร์ตาพึ่งพาน้ำจากหิมะที่ละลายมาทำระบบประปาแต่ด้วยความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศจึงทำให้ไม่มีแหล่งหิมะที่จะมาให้น้ำการเจรจาเรื่องน้ำจึงเป็นการเผชิญหน้ากันภายใต้การประนีประนอมที่ยากลำบากเลยครับนักอุทกวิทยาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศสุดขั้วจะทำให้อัลเบอร์ตามีฝนตกมากกว่าหิมะในอนาคตซึ่งก็จะยิ่งทำให้แหล่งน้ำและการแย่งน้ำกันในฤดูร้อนมีความตึงเครียดหนักเข้าไปอีกครับ อัลเบอร์ตานั้นเป็นจังหวัดที่ผลิตน้ำมันก๊าซธรรมชาติข้าวสาลีและเนื้อวัวของแคนาดานะครับน้ำจากการชลประทานจำนวน 46% จะไปอยู่กับการเพาะปลูกและ 10% ต้องไปอยู่ที่อุตสาหกรรมขุดเจาะน้ำมันครับภัยแล้งจึงสร้างปัญหาให้กับความสงบสุขเรื่องการใช้น้ำของอัลเบอร์ตาแล้วครับ ตามลงมาครับเรามาดูที่สหรัฐอเมริกา เขตมิดเวสต์ทางตอนกลางของประเทศนะครับก็เจอกับความแห้งแล้งรุนแรงที่สุดในรอบ 21 ปีเล่นงานเช่นกันครับสำหรับมิดเวสต์นั้นเพิ่งผ่านประสบการณ์เจอกับสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานจนฤดูหนาวที่เพิ่งผ่านมามีอากาศที่อบอุ่นหรือไม่หนาววิปริตผิดฤดูกาลมาหยกๆเลยครับสภาพอากาศสุดขั้วที่ยังเล่นงานต่อทำให้ย่านนี้แล้งผิดปกติต่อเนื่องอย่างรวดเร็วทั้งที่เหลืออีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะเข้าสู่ฤดูเพาะปลูกของเขตมิดเวสต์แล้วนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 4 แล้วครับติดต่อกันที่แหล่งเพาะปลูกข้าวโพดในตอนกลางของสหรัฐอเมริกาโดนความแห้งแล้งเล่นงานครับข้อมูลจากหน่วยงานที่ติดตามความแห้งแล้งของสหรัฐอเมริกาพบว่า 72% ในเขตมิดเวสต์นั้นมีสภาพอากาศที่แห้งแล้งโดยสมบูรณ์ในสัปดาห์นี้แล้วครับหลังจากที่เมื่อตอนสิ้นเดือนมกราคมมีพื้นที่ที่เข้าเกณฑ์แห้งแล้งที่ 54% นี่เป็นข้อมูลที่บอกว่าความแห้งแล้งในเขตนี้รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่ปี 2546 เลยนะครับ สาเหตุก็เกิดจากผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนิโญได้ทำให้ฝนในมิดเวสต์นั้นเหลือเพียง 41% หรือติดลบต่ำกว่าเกินครึ่งในเดือนกุมภาพันธ์ครับทำให้น่าเป็นห่วงอย่างมากนับจากนี้เลยนะครับนี่คือ 2 ประเทศที่เป็นประเทศที่ชื่อว่าประเทศร่ำรวยนะครับส่วนซิมบับเวครับจัดว่าอยู่ในประเทศยากจนชาวซิมบับเวกำลังหิวโหยจากการที่พืชผลเหี่ยวเฉากลางภัยแล้งท่ามกลางภัยแล้งนะครับจากเอลนิโญ ชาวบ้านบางหมู่บ้านในซิมบับเวต้องมาเข้าแถว เพื่อรอเรียกชื่อเพื่อรับอาหารอย่างเมล็ดพืชถั่วและน้ำมันปรุงอาหารท่ามกลางสถานการณ์ที่ภัยแล้งกำลังทำให้พืชผลแห้งตายครับจนอาจเหลืออาหารเพียงพออีกแค่1เดือนเท่านั้นปัญหาการเมืองในอดีตตั้งแต่ปี 24 ปีที่แล้วได้ทำให้ซิมบับเวนั้นล้มเหลวในการเลี้ยงดูตัวเองมาตลอดครับทำให้ชาวซิมบับเวจำนวนมากต้องพึ่งพาความช่วยเหลือด้านอาหารเพื่อความอยู่รอดจากหน่วยงานเช่นสหประชาชาติวิกฤตการณ์ยิ่งเลวร้ายลงไปอีกนะครับในปีนี้เพราะว่าเอลนิโญรวมถึงในอีกหลายประเทศในแอฟริกาตอนใต้ด้วยรัฐบาลประเมินว่าจะมีชาวซิมบับเว2,700,000 คนขาดแคลนอาหารในปีนี้แม้ว่าตัวเลขจริงอาจจะสูงกว่านะครับเป็นความยากลำบากที่แก้ไขได้ยากครับหากความแห้งแล้งยังจากสภาพอากาศสุดขั้วนั้นยังอยู่แบบนี้แล้วพวกเราจะรอดกันได้อย่างไรครับ ผมยังคงชี้คุณผู้ชมเห็นถึงความหลากหลายของข้อมูลที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อความมั่นคงของโลกและชีวิตของเราในทุกๆด้านจากปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศอันเนื่องมาจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มมากขึ้นของมนุษย์นะครับย้ำให้คุณผู้ชมต้องปรับวิถีชีวิตใหม่เพื่อรับมือกับปัญหารอบด้านและผนึกกำลังกันเป็นหนึ่งเดียวเป็นเครือข่าย Go Green กับททบ 5 เพื่อกอบกู้โลกใบนี้เราถึงจะรอดไปด้วยกันนะครับ และสำหรับช่วงต่อไปการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green ในวันนี้เราจะไปพบกับนักวิชาการผู้มีความเชี่ยวชาญเรื่องทะเลไทยชื่อดังเลยครับวันนี้ท่านจะมาร่วมแฉทะเลไทยเดือดจะส่งผลกระทบต่อคนไทยสัตว์ทะเลไทยและความเสี่ยงในอนาคตของไทยอย่างไรไปพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์รองคณบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณแซคครับ
ขอบพระคุณที่มาร่วมในการครับ
อ๋อยินดีครับ
เปิดซะว่าอาจารย์จะร่วมแฉอาจารย์จะแฉอะไรเกี่ยวกับทะเลไทยครับ
เรื่องที่จะพูดนะครับเป็นเรื่องที่แน่นอนว่าคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่เคยได้ยิน เพราะว่าอย่าลืมว่าผมเป็นอาจารย์ ผมไม่ใช่เป็นภาคราชการเต็มตัว
ครับ
เพราะฉะนั้นหลายต่อหลายเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้
ครับ
ในทะเลไทยวันนี้น่ากลัวไม่แพ้ซิมบับเวหรือแคนาดาหรือ
อเมริกาที่พูดถึงเมื่อกี้นี้
อเมริกาใช่ เอามาให้รู้กันเลยว่ามันเกิดขึ้นแล้วในประเทศไทย มันโหดร้ายมันรุนแรง วันนี้เราจะลงทะเลไปดูเหตุการณ์ทะเลเดือดกันครับ
โอ้โหน่าสนใจอย่างยิ่งผมว่าสักพักสักครู่แล้วช่วงหน้ามาติดตามกับ360 องศา Go Green ครับ